มาดูเครื่องผสมปูนฉาบนะครับ ปูนหินก็ได้นะครับตัวนี้เทเล็กๆน้อยๆเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ80 เซนนะฮะไฟ3 เฟส200 โวลต์เก่าญี่ปุ่น นะฮะ นี่นะครับ ก็มีล้อเข็นมาให้ด้วยนะครับแต่ว่ามีเป็นล้อพลาสติกมันจะแตก นะเราขายตามสภาพนะครับ เหล็กก็ยังดี มีบุบบ้างนะครับ เป็นเหล็กญี่ปุ่นแท้นะครับ นี่ มีตัวเข็นให้ด้วยเข็นลาก มีแท่นนะฮะ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง80 เซน ตัวนี้ยก วางเวลาจะใช้งานก็สวมเข้าไป นะฮะ ท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ 0816221299 นะครับ Tractor Backhoe ปากท่อราชบุรี ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟ3 เฟส200 โวลต์นะ โอเคนะครับ